สวัสดีครับ เดี๋ยวผมมาซื้อขายเหรียญ Bitkub ให้ดูนะครับวันนี้ เมื่อกี้ผมฝากเงินเข้าไป ประมาณ 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาท แต่ว่าไม่แน่ใจว่าตังเข้าแล้วยังนะครับ พอดีว่าเล็งเหรียญไว้เหรียญหนึ่งนะครับ ก็เป็น BNB นะครับ BNB เดี๋ยวไปดูว่าขึ้นมา เดี๋ยว เงินยังไม่เข้านะครับ เงินยังไม่เข้า เขาแจ้งว่า จะเข้าประมาณ 20 ถึง 24 ชั่วโมงไม่เกินนี้นะครับแอดมินเขาแจ้งมานะครับ เมื่อกี้ผมแชทถาม support นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ง่ายๆ วิธีเลือกซื้อเหรียญนะครับเลือกซื้อเหรียญเนี่ยผมก็จะเลือกซื้อเหรียญ ที่มีพื้นฐานหน่อยนะครับ เช่นพวก BNB นะครับ BTC ETH นะครับ Ethereum นะครับ Ethereum XRP Litecoin พวกนี้ครับ Bitcoin Cash USDT นะครับ ผมเล็ง เหรียญ BNB ไว้นะครับ ตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่าไม่ได้เข้าซื้อนะครับ ไม่ได้เข้าซื้อเดี๋ยวไปดูกันว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ BTC นะครับ BTC อันนี้ BNB นะครับ BNB เนี่ย เดี๋ยวผมไปดูกราฟนะครับ ดูกราฟก่อนนะครับ ดูกราฟก่อน มันจะมี 2 แบบให้เราซื้อนะครับ ซื้อในราคา ปกตินะครับ ก็คือซื้อ real time ซื้อตอนนี้เลยนะครับ ซื้อตอนนี้เลยก็คือซื้อที่ราคา 15,430 นะครับ 10,000 นะครับ 15,449 บาทนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ซื้อราคานี้นะครับ เดี๋ยวผมขอดูกราฟนิดนึงนะครับ ผมดูหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวผมขอดูกราฟ 4 ชั่วโมงว่าโอเคนะครับ โอเค 4 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมง 1 วันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอซื้อราคา BNB ที่ ผมขอซื้อที่ราคาประมาณ ตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวผมขอซื้อที่ราคาตรงนี้ ผมจะแบ่งซื้อสองราคานะครับ ผมจะแบ่งซื้อที่ 14761 นะครับ 14761 แล้วก็อีกราคาหนึ่ง ที่ 14557 นะครับ เนื่องจากผมมองว่าตรงนี้เป็นแนวรับสำคัญนะครับของ Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ ของ Time Frame 4 ชั่วโมง ง่ายๆนะครับ เราก็ไปคีย์ราคาไว้นะครับเดี๋ยวมาดูด้านล่างนะครับ ด้านล่าง สักครู่นะครับโอเคอันนี้นะครับ อันเนี้ยเวลาเราจะซื้อนะครับเดี๋ยวถ้าเงินก็เข้ามาเขาจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเงินยอดเงินคงเหลือนะครับ 10,000 บาทนะครับเราก็คีย์ เงินที่ต้องจ่ายนะครับผมจะซื้อแค่ 50% มี2ราคานะครับราคาแรกก็จะเป็น14กว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับ14กว่าเราก็คีย์ไป14สมมติ14500นะครับจะซื้อ สมมติตังมีอยู่ 10,000 นะครับผมคีย์ 50% ก็จะซื้อ 5,000 บาทนะครับ ตรงนี้ก็เขาก็จะขึ้นให้นะครับแล้วก็เหรียญที่จะได้รับนะครับเราก็กดซื้อนะครับกดซื้อ แค่นี้ครับเดี๋ยวพอกราฟร่วงลงมาถึงราคาที่เราวาง pending order นะครับล่วงหน้าไว้นะครับก็คือวางคำสั่งซื้อขายล่วงหน้า นะครับคำสั่งนี้จะทำงานตลอด 24 ชั่วโมงไม่ว่าเราหลับเราไม่ได้อยู่ไม่ได้เปิดมือถืออยู่ก็ตามนะครับ มันก็จะเข้าซื้อให้นะครับ อันนี้นะครับเป็นการเก็งกำไรนะครับ ซื้อเหรียญแบบเบสิกเลยนะครับซื้อถูกขายแพงนะครับซื้อถูกขายแพง ถ้าผมเข้าซื้อราคาแรกนะครับ 5,000 นะครับ 5,000 นะครับทำกำไรสัก 4-5% ผมก็ขายแล้วนะครับขายหมดแล้วก็เก็บเก็งกำไรไปเรื่อยๆนะครับ 400-500 บาทได้กำไร 400-500 บาทก็ขายนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลานะครับในการลงหรือขึ้นนะครับในการลงหรือขึ้น ก็ง่ายๆนะครับง่ายๆแต่ว่าพื้นฐานนะครับพื้นฐานหลักเราต้องมีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการดูกราฟแนวรับแนวต้านนะครับเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับแนวรับแนวต้านเนี่ยสำคัญมากๆในการเข้าซื้อนะครับเข้าซื้อเพราะว่าเราจะได้ราคาที่ ผู้คนส่วนใหญ่ นะครับมองเหมือนกับเรานะครับมองเหมือนกับเรา ผู้คนส่วนใหญ่มองเหมือนกับเรานะครับเช่น ผมจะซื้อราคาตรงเนี้ยนะครับ ซื้อราคาตรงเนี้ย แล้วก็ตรงนี้ราคาหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นราคาโคตรสวยนะครับสวยมากตรงนี้นะครับแต่ว่าอาจจะใช้ระยะเวลานะครับใช้ระยะเวลา โอเค นะครับการซื้อขายเหรียญ Bitkub ก็มีประมาณนี้นะครับ เหรียญที่น่าสนใจเราก็สามารถเข้าซื้อได้นะครับตรงนี้เราไม่ควรเข้าซื้อแล้วนะครับเพราะว่ามันติดดอยนะครับติดดอยเดี๋ยวมันเป็นแนวต้านแล้วนะครับถ้าผมซื้อในราคาเนี้ยเดี๋ยวมันก็ทุบลงเท่ากับว่าเงินผม นะครับถ้าซื้อ 5,000 บาทนะครับก็ร่วงลงมาเหลือ 4,700 4,800 4,500 4,600 ก็จะ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ประมาณนี้ครับอาจจะร่วงมาถึง 2-3,000 ก็ได้นะครับมูลค่าเงินของเราก็ลดลงเรื่อยๆนะครับถ้าเราติดดอยนะครับติดดอย เราก็ต้องรอ อีกสักระยะเวลานะครับ 2-3 สัปดาห์หรือเป็นเดือนก็ได้นะครับมันอาจจะขึ้นมานะครับ อันนี้ไม่ควรซื้อที่ราคาอยู่ด้านบนแล้วนะครับ ด้านบนแล้ว เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่เขาเทขายนะครับ พวกที่ซื้อมาจากด้านล่างมาเทขายตรงนี้ โอเค อันนี้ครับ basic นะครับ basic มากนะครับในการเข้าซื้อ นะครับ ลองดูนะครับเพื่อนๆอาจจะมีประโยชน์นะครับ ความเสี่ยงก็ต่ำนะครับความเสี่ยงก็ต่ำ ดีกว่าฝากเงินธนาคารนะครับกำไร 0. กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อปีไม่ถึงนะไม่ถึง 3% นะครับ ฝากเงินธนาคาร อันนี้ดีกว่าเยอะนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ